สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศนะครับ งานกาฬสินธุ์แฟร์นะครับวันนี้ ตอนนี้ผมอยู่กับที่บ้านค่ายเป้นะครับควายไทยนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับท่าน
ทองสุขค่ะ
เจ้าทองสุข
ค่ะ
อ๋อเจ้าทองสุข ตอนนี้อายุ
5 ปีกว่าแล้ว
5 ปีกว่า
ค่ะ
วันนี้เรามากี่ตัวครับ
วันนี้พ่อพันธุ์เอามา3 ตัวค่ะ
3 ตัวมีตัวอะไรบ้างครับชื่ออะไร
มีทองสุขพงเพชรยอดรักค่ะ
อ๋อเจ้าทองสุขวันนี้มีน้ำเชื้อมาด้วยไหม
มีค่ะ
อ๋อมีน้ำเชื้อมาบริการที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะมีจำหน่ายค่ะ
อ๋อ สำหรับคุณหมอหรือว่าเกษตรกรอยากจะได้ก็มาสามารถซื้อได้ที่นี่
มาที่เต็นท์ได้เลย
แล้วถ้าสมมุติว่าFC หรือว่าเกษตรกรอยากจะไปดูที่ฟาร์มต้องไปที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ค่ายศรีพัชรินค่ะรอฟาร์มเสร็จที่น้ำพองค่ะ
ครับ
ใช่
เรามีพ่อพันธุ์บริการกี่ตัวครับอยู่ที่นั่น
มีตัวเดียวค่ะ
อ๋อ
ส่วนทองสุขกับยอดรักอยู่เตรียมชัยฟาร์มค่ะ
โอ้ปัจจุบันนี้ทองสุขยังผสมตัวจริงไหม
ผสมจริงค่ะ
มีโครงการไหม
ทองสุขยังไม่มีโครงการค่ะมีแต่พงเพชรค่ะ
อ๋อผสมจริงนี่เท่าไหร่ครับ
20,000ค่ะ
20,000 บาท
ค่ะ
อ๋อไปกลับ
ใช่ค่ะ
อ๋อน้ำเชื้อนี่ชุด
ชุดละ 5,000 ค่ะ12 หลอดค่ะหลอดละ 500
12 หลอด 5,000 บาท โอ้ ครับพี่น้องครับนี่พี่น้องก็ได้ฟังแล้วนะครับนี่คือจากบ้าน ค่ายเป้ควายไทยนะครับวันนี้มาเจอกับน้องสวยๆน้องอะไรครับ
ชื่อมะนาวค่ะ
น้องมะนาวอ้าวเจ้าของทองสุข
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เจ้า
พงเพชร
พงเพชรนะครับ
แล้วก็ยอดรักค่ะ
ที่เห็นอยู่ด้านหน้าพร้อมกับเจ้ายอดรักนะครับขอบคุณหลายครับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ